ในบทนี้จะมาดูหน้าที่นะครับที่เราพูดถึงในบทที่ผ่านมานะครับว่าชนิดและหน้าที่นะครับของคำของวลีของอนุประโยคต่างๆ พวกนี้นะครับ เรามาดู หน้าที่ก่อนนะครับว่าหน้าที่ถ้าเป็น subject ตัวนี้นี่อะไรบ้างที่จะทำหน้าที่เป็น subject ได้นะครับ อันแรกก็คือเป็นคำนามนะฮะหรือ noun นะฮะ pronoun เป็น gerund เป็น infinitive phrase หรือจะเป็น noun clause สองอันแรกเนี่ยอะไรที่เป็น subject ได้ก็คือคำคำเดียวก็คือ noun หรือ pronoun นะครับ ส่วนอีกหนึ่งก็คือ gerund กับ infinitive phrase ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น phrase นะครับเป็นวลีนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเป็น clause ก็คือเป็น noun clause noun clause สามารถที่จะทำหน้าที่เป็น subject ได้นะครับ อันถัดมาก็คือ linking verb นะครับในส่วนของ verb เองเนี่ยนะฮะที่เราจะมาดูใน linking verb ก็คือว่า linking verb มีอะไรบ้างนะฮะก็คือจะเป็นพวก verb to be อย่างเช่น is am are was were นะครับแล้วก็อีกกลุ่มคำกลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็น verb to be นะครับก็จะมีเช่น become go get turn นะฮะซึ่งตัวนี้จะมีความหมายถึงกลายเป็นนะครับ seem appear look นะครับจะมีความหมายว่าดูเหมือนว่านะครับ ส่วน feel นะครับมีความรู้สึกนะครับ smell ก็คือได้กลิ่น taste ก็คือชิมหรือมีรสชาตินะครับ แล้วก็ sound ก็คือ ฟังนะครับหรือได้ยินเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ fall remain maintain keep stay ตัวนี้จะมีความหมายก็คือคงสภาพนั้นๆนะครับ อันถัดมาก็คืออะไรบ้างนะที่ทำหน้าที่เป็น complement นะครับ ก็คือถ้าเป็นคำคำเดียวก็คือจะมี noun pronoun adjective หรือ adverb นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่มตัวนี้เข้ามานิดนึงเพราะว่า มาเจอในหนังสือหลายเล่มก็จะพูดถึง adverb ด้วยนะครับ ที่จะทำหน้าที่เป็น complement นะครับ ซึ่งในบท CD ชุดก่อนๆเนี่ยผมพูดถึงแค่ adjective นะครับ แต่พอเจอคำตอนหลังๆ ก็จะมีการเกริ่นถึงคำ adverb ด้วยนะครับ adverb ก็ทำหน้าที่เป็น complement ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือทั้ง 3 อันแรกก็คือเป็นคำคำเดียวนะครับ ส่วนถ้าเป็นหลายคำขึ้นมานะฮะก็คือเป็น phrase ก็จะมี prepositional phrase นะครับหรือ prepro phrase เนี่ยนะฮะก็ได้นะครับทำหน้าที่เป็น complement gerund infinitive phrase ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มของ phrase แล้วก็ถ้าเป็น clause ก็จะมี noun clause นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็น complement นะครับ อันถัดมาก็คือตัว object นะครับ อะไรบ้างที่ทำหน้าที่เป็น object ถ้าเป็นคำคำเดียวก็คือเป็น noun หรือ pronoun นะครับ ส่วนถ้าเป็นหลายคำนะฮะที่เป็น phrase หรือเป็นวลีเนี่ยก็จะมี gerund แล้วก็ infinitive phrase นะครับ ส่วนถ้าเป็น clause ล่ะก็จะมี noun clause ที่ทำหน้าที่เป็น object ได้นะครับ อันนี้ทวนให้นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว modifier modifier ก็คือทำหน้าที่เป็นตัวขยาย ซึ่งขยายนี่จะเป็น adjective ก็ได้ หรือจะเป็น adverb ก็ได้นะครับ ตัวขยายนี่จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นคำคำเดียวก็จะมี noun pronoun adjective นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหลายคำเป็น phrase หรือเป็นวลีก็จะมี prepositional phrase infinitive phrase present par past par นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น clause ก็จะมี 2 ตัวด้วยกันก็คือ adjective clause หรืออีกอันหนึ่งก็คือ adverb clause นะครับ อันนี้คือเวลาที่เราไปวิเคราะห์โครงสร้างแล้วเนี่ย เราจะต้องบอกให้ได้ว่าชนิดแล้วก็หน้าที่ของเขาเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในบทต่อไปนะครับ